นอกจากเรื่องการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจหลักของโลกแล้วนะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนนะคะ ความขัดแย้งในพื้นที่ต่างๆนะคะ ประเด็นสำคัญที่จะมีผลกับอุตสาหกรรมไทยเนี่ยแน่นอนว่าหนีไม่พ้นเรื่องสงครามการค้ารอบใหม่ภายใต้ทรัมป์ 2.0 นะคะ กลุ่มที่มีความเสี่ยงอะค่ะ ที่จะถูกกระทบจะเป็นกลุ่มที่เป็น SME หรือว่าธุรกิจขนาดกลางลงล่างในภาคการผลิตนะคะ ซึ่งแข่งขันได้ลำบาก อันเนี้ยอาจจะเห็นจำนวนกิจการของ MSME ภาคการผลิตที่ลดลงได้อีก เป็นปีที่ 4 ต่อเนื่องกันในปี 2568 นะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มไล่เรียงตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ เคมีภัณฑ์ โลหะนะคะ เหล็ก แล้วก็สินค้าแฟชั่นที่เป็นอุปโภคบริโภคที่ต้องเผชิญกับสินค้านำเข้านะคะ ธุรกิจเหล่านี้ค่ะก็มีความเสี่ยงในแง่ของความสามารถในการแข่งขันนะคะ ยังไม่นับรวมถ้าสมมติว่าเราถูกเจรจาต่อรองให้ต้องเปิดตลาดการนำเข้าบางรายการที่เราไม่เคยเปิด มันมีระบบ ที่ไม่ใช่ภาษีที่เรามีการ เช่นระบบโควต้านะคะ ในแง่ของสินค้าเกษตร ซึ่งเรามีการจัดเก็บ สินค้าที่ในอัตราที่สูงนะคะ เพื่อปกป้องสินค้าในประเทศหรือภาคส่วนในประเทศ ตรงนี้ถ้าถูกฟอร์สให้ต้องมีการเจรจาต่อรองแล้วมีการอนุญาตให้นำเข้าเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็อาจจะกระทบกับในส่วนของสินค้าเกษตรเพิ่มเติม ซึ่งรายการที่สหรัฐมีความแข็งแรง แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็นถั่วเหลือง ข้าวสาลี เนื้อสัตว์นะคะ อย่างเนื้อหมู แล้วก็ยังไม่นับรวมถ้าเศรษฐกิจจีนที่ถูกผลกระทบจากภาษีที่รุนแรงขึ้นเนี่ยแล้วเขาชะลอตัวลงแรง อันนี้ก็จะมีผลกระทบทางอ้อมมาสู่ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดจีนเที่ยวไทยที่ในปีหน้าเรามองว่าการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยอาจจะยังกลับไปไม่ถึงก่อนโควิดที่ 11 ล้านคนนะคะ ในปีหน้าตัวเลขที่เราให้ไว้เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณใกล้ๆ 8 ล้านคนนะคะ จากปีนี้ที่อาจจะอยู่ใกล้ๆ 7 ล้านคนเท่านั้นนะคะ หลักๆมี 2 ประเด็นก็คือมาตรการภาครัฐ แล้วก็ในเรื่องของประเด็นเชิงโครงสร้างนะคะ มาตรการภาครัฐเนี่ยจริงๆหลักๆที่สำคัญก็คือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะในปีหน้าเนี่ยประเด็นนี้จะมีผลกับในเรื่องของต้นทุนธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่พึ่งพาแรงงานเข้มข้นนะคะ แล้วก็ยังไม่นับรวมประเด็นเรื่องการปฏิรูประบบภาษีนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งภาครัฐเนี่ยอยากจะลดภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ขณะเดียวกันจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเพื่อนำเงินเนี่ยมาช่วยกลุ่มเปราะบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆโดยณขณะนี้ยังต้องรอติดตามความชัดเจนว่า ภาครัฐจะขยับอะไรในดีกรีแค่ไหนนะคะ การปฏิรูประบบภาษีเนี่ยแน่นอนว่าภาคธุรกิจถ้ามาจริงๆก็ต้องคำนวณฐานภาษีใหม่ อันนี้ก็อาจจะเป็นในแง่ของผลกระทบต่อกิจกรรมการดำเนินธุรกิจนะคะแล้วก็ในมุมของการขยับฐานภาษีเนี่ยอาจจะกระทบคนที่เดิมไม่ได้อยู่ในระบบฐานภาษีนะคะตั้งแต่แรกปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีผู้ประกอบการอยู่ประมาณ2ล้านรายจาก3ล้านรายหรือว่า2ใน3นะคะที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของภาครัฐ ผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะก็อาจจะได้รับผลกระทบถ้ามีการขยับหรือเปลี่ยนแปลงในแง่ของฐานภาษีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าในแง่ของการปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะอาจจะกระทบ กลุ่ม ผู้มีรายได้ ปานกลางลงล่างนะคะในแง่ของค่าครองชีพอะไรต่างๆที่ต้องขยับสูงขึ้นตรงนี้ก็จะมีผลตามมาให้ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมีความเปราะบางมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงในแง่ของกลุ่มสินค้าคงทนแล้วก็กลุ่มคงทนอย่างรถยนต์แล้วก็บ้านด้วยนะคะซึ่งเดิมเนี่ยมีความเปราะบางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจากเรื่องประเด็นเชิงโครงสร้างทั้งหนี้แล้วก็เรื่องสังคมสูงวัยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโดยรวมๆค่ะถึงแม้ว่ามาตรการภาครัฐประเด็นเชิงโครงสร้าง ดำริของภาครัฐที่อยากจะกระตุ้น New S Curve หรือว่า New Growth Engine นะคะอาจจะเป็นอานิสงส์กับบางธุรกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ Data Center หรือ Electronics รถยนต์ EV นะคะแต่เน็ตๆแล้วโดยรวมค่ะเรามองว่าผลกระทบต่อธุรกิจกลางลงล่างน่าจะมีมากกว่าและมีจำนวนที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็เลยมองว่า ภาพอุตสาหกรรมในปี 2568 เนี่ยน่าจะไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นักจากปีนี้ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ